พี่ รีวิวบ้านให้ดูหน่อยดิสวยนะเนี่ยที่เนี่ยบรรยากาศดีด้วยโครงการ
หลังนี้เหรอได้ มา พารีวิวให้ดูนะ นี่หลังนี้ก็ที่ที่เราเห็นนะ ปูปูกระเบื้องให้นะมีกระเบื้องให้แล้วก็ปูหญ้าให้มาดูสนามหญ้าเนี่ย ดูสนามหญ้าเลยเนี่ย สนามหญ้าให้แบบนี้นะยกเว้นต้นไม้ต้นไม้จะไม่ได้นะครับแล้วก็มีหลังคาให้หลังคาถ้าสังเกตมันจะเป็นเหมือนเรียกว่าเหมือนฝ้าแต่จริงๆไม่ใช่ฝ้ามันจะเป็นเหมือนหลังคาที่ที่มันมีฉนวนกันความร้อนให้เนี่ยดีนะ ดูข้างในอย่างหลังนี้บ้านตัวอย่างเนี่ยได้หมดเลยนะ เนี่ยลูกค้าที่เพิ่งเพิ่งจองไปบ้านตัวอย่างให้หมดเลยแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรามีพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆให้หลายรายการนะครับฟรีค่าโอนค่าอะไรให้หลายรายการไปดูห้องนี้มาห้องนอนใหญ่ นี่นี่นี่ไป ถ่ายมุมนู้นเลยเห็นไหมนี่มันจะได้เห็นหมด ตรงนี้ได้นะเนี่ย เตียงเตียงมีให้นะครับเตียงมีให้ตู้เสื้อผ้ามีให้นะ กระเป๋าใบเดียวอยู่ได้เลยนะเนี่ย
โคตรดีอะพี่
เออ เดี๋ยวนี่ห้องน้ำมาดูห้องน้ำสวย เนี่ยเห็นว่าห้องน้ำสวยนะ เนี่ยพอออกจากห้องนอนปุ๊บห้องน้ำที่สองก็จะอยู่ติดกันตรงนี้เห็นไหม เออมันแยกเป็นสัดเป็นส่วนดีมากเลย ส่วนห้องข้างหลังเนี่ย วางวางเตียงหกฟุตได้นะหกฟุตอยู่ประมาณนี้อ่ะตู้เสื้อผ้าวางได้หมดเลย นะไม่ไม่เล็กนะสำหรับห้องนี้ห้องที่สองนะครับไปดูด้านหลังไป เนี่ยเห็นไหมพอเข้ามาปุ๊บผ่านห้องโถงเนี่ยโต๊ะกินข้าวมีให้นะ ได้โต๊ะกินข้าวราคาโปรโมชั่นตรงนี้อาจจะต้องมีการปรับตามแล้วแต่ช่วงด้วยนะอ่าวันวันที่รีวิวคือได้นะครับเคาน์เตอร์มีให้นะยกเว้นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าแค่นั้นเองตรงนี้แบบนี้ให้หมดเลยแล้วก็หลังบ้าน หลังบ้านเทพื้นเทอะไรให้หมดปั๊มน้ำถังน้ำมีให้นะนี่พวกนี้ ตรงนี้มีให้นั้นพื้นที่ซักล้างตรงนี้จบนะครับได้ครบมาบยางพรซอยสิบห้าครับเนี่ยอยากได้มาเลยล้านกว่าบาทแค่